สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นข่าวเป็นดราม่านะครับเป็นกระแสกันเลยทีเดียวกับพี่กบนะครับที่ให้พนักงานลาออกเพราะว่าคุณแม่เสียนะครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแสดงความเสียใจกับคุณพลอยนะครับที่สูญเสียคุณแม่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคลิปนี้ที่ทำขึ้นมานะครับเพราะว่าเอ่อเป็นเกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ นะครับแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น เอช อาร์ เหมือนกันก็ลองมาดูกันว่าจริงๆแล้ว เอช อาร์ ควรทำอย่างไรหรือหัวหน้าควรทำอย่างไรนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับต้นโพสต์เนี่ยก็คือเอ่อเจ้าของโพสต์นะฮะคุณพลอยนะครับก็มาโพสต์แคปสิ่งที่คุยกับหัวหน้าไว้นะฮะ ช่วงเช้าประมาณ แปดโมงสี่สิบเอ็ด นะครับเช้านะ แปดโมงสี่สิบเอ็ด บอกว่าบ่ายโมงขอออกไปฉีดยาที่โรงพยาบาลค่ะอ่าเขาก็จากตอน แปดโมงสี่สิบห้า พอ สิบโมงสองนาทีนะครับอ่าพี่กบคะพลอยขอลาต่อได้ไหมเพราะแม่พลอยน่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะไม่พ้นวันนี้พรุ่งนี้ค่ะได้ไหมคะพี่นะครับ สิบโมงสองนาทีเอ่อพี่กบก็ตอบมาทันทีภายในหนึ่งนาทีไม่ได้ค่ะ อ่าไม่ได้ค่ะนะครับอันนี้เขาขอลาอันนี้บอกไม่ได้ค่ะ แล้วผ่านไปตอนเย็นนะครับผมเข้าใจว่าก็คงไม่ได้กลับไปทำงานต่อเพราะยังอยู่กับคุณแม่ถูกไหมฮะ อ่าทีนี้ตอนเย็นนะครับประมาณ ห้าโมงห้าสิบหกนาทีนะครับน้องพลอยคุณพลอยก็แคปภาพรูปคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะฮะเอ่อส่งมาให้พี่กบนะครับแล้วบอกพี่กบว่าแม่พลอยน่าจะไม่พ้นคืนนี้พี่อ่าพี่กบก็ตอบกลับมาภายในหนึ่งนาทีเหมือนเดิมเลยนะทุกคนหนึ่งนาทีเลยพี่บอกพลอยไปแล้วค่ะว่ายังไงก็ต้องกลับมาทำงานก่อนนะครับผ่านไปอีกประมาณสักไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับคุณแม่เสียแล้วนะคะขอกลับบ้านเลยนะคะขอโทษนะคะอ่ะทีนี้พี่กบของเรานะครับไม่ทันถึงหนึ่งนาทีนะครับ ไม่ทันถึงหนึ่งนาทีนะแปด หกโมงสิบ หกกับหกโมงสิบนะทุกคน จะลาออกใช่ไหมคะเสร็จธุระแล้วก็มาเขียนใบลาออกค่ะ นะหนึ่งนาทีนะครับคุณพลอยก็ได้ค่ะแล้วพี่กบก็ทันทีกลับมาว่าโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นต้นเรื่องนะครับของดราม่าทั้งหมดก็คือเอ่อน้องคนหนึ่งที่คุณแม่ป่วยอยู่นะครับแล้วก็ใกล้แล้วที่จะจากไปนะครับก็จะอยู่ดูแลคุณแม่แต่ว่าทางพี่กบผมไม่มั่นใจจริงๆนะว่าเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็น เอช อาร์ นะครับเออก็บอกว่าไม่ให้ไปนะครับไม่ให้ลาถ้าจะไปก็ไปแต่ว่าต้องลาออกมันก็แปลกดีนะทุกคนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทัวร์ก็ลงนะครับชาวเน็ตก็ลงเต็มที่เลยนะครับก็มีคนเข้าไปให้ข้อมูลกับเอ่อทางน่าจะเป็น Facebook เนอะ Messenger ของทาง สถานที่นะครับที่เขาทำงานนะเขาเป็นสถานที่หนึ่งแล้วกันผมไม่เอ่ยชื่อว่าที่ไหนนะครับอ่าเขาบอกว่าสวัสดีค่ะทางรีสอร์ทขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและเรื่องราวที่ได้แบ่งปันเราให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังและกำลังสืบสวนเรื่องราวอย่างเต็มที่เนื่องจากสวัสดิภาพของเพื่อนร่วมงานเรามีความสำคัญสูงสุดนะครับอันนี้ก็ทาง เรียกว่าผมเรียกว่ารีสอร์ทแล้วกันในเมื่อเขาเขียนว่ารีสอร์ทเนาะเออรีสอร์ทก็ติดต่อกลับมาอย่างนี้ อ่ะทีนี้รีสอร์ทเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็ปิด <laughs> ปิดนะครับปิดคอมเมนต์นะครับในโพสต์อ่าที่เขาโพสต์ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆปิดหมดเลยนะครับบอกโรงแรมสวยน่าพักค่ะถ้าไม่มีกบ รีวิวนะครับรีวิวนะครับก็ปิดนะครับปิดไม่รู้ปิดหรือลบนะน่าจะปิดรีวิวออกเหมือนกันนะทุกคน ส่วนใน Google Map รีวิวนะครับก็ตกนะครับผมเข้าใจว่าตอนแรกน่าจะมีห้าดาว สี่ถึงห้าดาวนะครับอันนี้หนึ่งดาวก็เริ่มขึ้นมานะครับก็เหลือ สามจุดเจ็ดห้า นะโรงแรมแพงนะคืน แปดพัน นะครับนี้บอกโรงแรมห้าดาวก็ตกมา สี่จุดหก นะครับก็เข้าใจว่าจะมีคนไปรีวิวเรื่อยๆนะครับ คือแบบคือคนที่แบบเขาไม่ไม่พึงพอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไปแสดงออกผ่านการรีวิวแต่ว่าต้องบอกทุกคนนิดนึงนะบางทีบางทีโรงแรมเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องไปรีวิวเสียเสียหายหายนะครับก็อาจจะโดนฟ้องได้อันนี้ก็ต้องเตือนกันก่อนนะทุกคนอันนี้แบบเออแฟร์กันนะเพราะโรงแรมก็ส่วนโรงแรมนะครับส่วนคนที่อยู่ในโรงแรมนะครับพนักงานเนี่ยที่เป็นหัวหน้าที่เป็น เอช อาร์ เองก็เป็นคนในโรงแรมโรงแรมอาจจะไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจาก จากหัวหน้างานหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปสืบสวนกันนะก็ระวังกันนะแต่ว่าอันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการกระทำบางอย่างนะครับของพนักงานเนี่ยแม้แม้จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานบริการของสถานประกอบการนะมันส่งผลกับภาพลักษณ์โดยตรงนะครับการทำงานเนี่ยองค์กรเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ เสาเนี่ยฮะเสาเอ่อเรียกว่าลูกค้าสร้างรายได้ใช่ไหมเสาบริหารนะครับเสาพนักงานและเสาพนักงานก็เป็นเสาที่สำคัญหนึ่งที่ทำให้องค์กรอยู่ได้อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพนักงานเนี่ยเมื่อมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับอาจจะทำให้หุ้นตกอาจจะทำให้ลูกค้าไม่เข้าไปพักผ่อนผมเห็นหลายโพสต์นะก็บอกว่าเอ้ยได้ voucher มาซื้อ voucher จองโรงแรมไว้ไม่ไปแล้วนะครับก็มันก็ส่งผลกับภาพลักษณ์องค์กรจริงๆอ่ะก็จะมีชาวเน็ตไปขุดมาอีกนะครับว่าคุณกบหน้าตาแบบไหนโอ้ ชาวเน็ตนี่ขุดเก่งมากนะครับอ่าเป็นช่อง YouTube นะครับของท่านหนึ่งนะครับผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าก็ได้ไปรีวิวนะครับแล้วก็มีคุณกบซึ่งตอบไม่ได้นะว่าใช่คุณกบจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคุณกบหน้าตาเป็นยังไงนะแต่ในคลิปเขาบอกคนนี้ชื่อคุณกบนะครับก็ลองไปหาดูนะผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อโรงแรมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสวัสดิการแรงงานนะครับสำหรับสวัสดิการแรงงานจริงๆเขาอยู่โคราชนะแต่เหมือนกับว่าเอ่องานของคุณแม่ครับจัดบำเพ็ญกุศลอยู่ที่เอ่อบุรีรัมย์เดานะอันนี้ผมเดานะครับก็เนี่ยครับคุณมนรัตน์โทนแก้วนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดจะไปร่วมงานศพนะครับพร้อมให้คำแนะนำตามสิทธิและกฎหมายให้ความช่วยเหลือสาวพนักงานโรงแรมชื่อดังโคราชหากประสงค์จะเรียกร้องสิทธิตามกฎหมายได้นะครับก็หน่วยงานภาครัฐก็เข้ามาดูแลส่วนหนึ่งนะทุกคนรวมไปถึงรู้สึกรัฐมนตรีแรงงานเองนะครับก็ action อยู่นะตอนนี้ให้ตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตามหลักกฎหมายเนี่ยพนักงานมีสิทธิ์ที่จะลานะครับแล้วถ้าบุคบุคคลในครอบครัวเนี่ยเกิดความสูญเสียเนี่ยจริงๆนายจ้างเองอ่ะควรจะต้องใส่ใจและดูแลแล้วก็ให้เขาไปลาอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยนะทุกคน อ่ะล่าสุดนะครับพี่กบโดนสั่งย้ายบริษัทนะครับอ่าให้พลอยนะครับให้พลอยจัดงานศพคุณแม่ให้เต็มที่นะครับไม่ไล่ออกนะครับบริษัทบอกแล้วไม่ไล่ออกให้กลับไปทำงานตามเดิมส่วนพี่กบให้ไปทำหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเดิมในการลางานของพนักงานนะครับทุกคนอันนี้ข่าวจากไทยรัฐใน Twitter นะเอ่ออันนี้พอได้ยินประโยคนี้นะครับไม่เกี่ยวข้องนะทุกคนฟังให้ดีนะไม่เกี่ยวข้องกับงานเดิมในการลางานของพนักงานหมายความว่าอะไร คนที่เกี่ยวข้องกับการลาของพนักงานเนี่ยจะมีอยู่สองคนด้วยกัน สองตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือหัวหน้างานโดยตรงนะครับหัวหน้างานโดยตรงก็คือเป็นคนอนุมัติการลา คนที่สองที่เกี่ยวข้องกับการลาของพนักงานก็คือ เอช อาร์ นะครับก็คือคอยดูเรื่องของเช็คสิทธิ์การลาต่างๆนะว่าเอ๊ะทำอะไรได้บ้างนะครับหรือว่าต้องดูแลสวัสดิการต่างๆซึ่งตรงนี้ตอบไม่ได้ว่ามันมีคนมีชาวเน็ตบางท่านบอกว่าพี่กบเป็น เอช อาร์ นะผมก็รู้สึกว่าแปลกๆนะครับถ้า เอช อาร์ จริงๆไม่น่าจะทำแบบนี้ตามความเข้าใจของผมนะ เอช อาร์ เนี่ยพื้นฐานคุณต้องดูแลพนักงานนะครับแล้วถ้าเกิดเหตุแบบนี้ เอช อาร์ ตัวจริงนะต้องดูแลในส่วนของสวัสดิการต่างๆถ้าหัวหน้าไม่ดีหัวหน้าไม่ลา เอช อาร์ ต้อง action ในการจัดการกับหัวหน้านะครับไม่ใช่เข้าข้างหัวหน้าแล้วก็เห็นดีเห็นงามให้พนักงานลาออกอันนี้ไม่ถูกต้องอย่างร้ายแรงนะครับดังนั้นถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้ เอช อาร์ ต้อง action แบบนั้นนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้างานของคุณพลอยนะครับ ผมสมมุติแล้วกันนะครับมีน้องคนหนึ่งในทีมมาแล้วก็บอกว่าพี่คะแม่ไม่ไหวแล้วแม่ แบบใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหัวหน้าควรจะทำอะไรนะครับอย่างแรกนะครับคุณต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องนะครับ คือคุณเข้าใจว่าบุคคลในครอบครัว แล้วเขาสูญเสียบุคคลในครอบครัวผมผมเองก็เคยคุณตาคุณยายคุณปู่นะครับแต่ละท่านที่ที่จากเราไปเนี่ยหัวหน้างานผมเต็มที่เลยนะบอกเฮ้ยไปเลยนะครับผมไปบ่งไปบวชนะครับหัวหน้าตามไปที่งานไปโห ร่วมพิธีด้วยนะครับ ไปสวดด้วยนะครับ เออ อันเนี้ย เนี้ย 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 มัน แล้วหัวหน้าแบบ แบบที่ผมได้เนี่ย มันก็ทำให้ผมแบบ เรียกว่าอะไรอะ loyalty อะ ทุกคนมันก็เกิดความจงรักภักดีถูกป่ะ แล้วก็พร้อมทุ่มกายถวายตัวทำงานเต็มที่ อันเนี้ยคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างแรกที่คุณทำควรแสดงความเสียใจนะครับ อย่างที่สองนะครับ ถ้าน้องขอลาคุณจัดการเรื่องลา แล้วคุณไปติดต่อ เอช อาร์ เรื่องสวัสดิการต่างๆ ซึ่งโดยปกตินะครับ บริษัททั่วๆไปนะ เขาก็จะมีสวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียของบุคคลในครอบครัวนะ เช่น เขาก็จะมีค่าช่วยงาน ฌาปนกิจ อ่า ช่วยงานบุญต่างๆนะครับ หรือมีเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวงหรีด มีพวงหรีดแสดงความเสียใจไปให้ แล้วก็ในบางบริษัทนะที่ผมเคยอยู่นะครับ เขาจะมีชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน อันนี้ดีมากเลย ใครที่สมัครเข้ามาในชมรมเนี้ยฮะ เขาก็จะเก็บเบี้ยเดือนละห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย สมมุติมีห้าสิบคนเดือนนึงก็ สองพันห้าร้อย ถูกป่ะ เมื่อเพื่อนๆพนักงานเนี่ยครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ เขาก็จะมีเงินจากชมรมเนี้ยไปช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่ง หรือถ้าเป็นเคสใหญ่มากๆ เขาก็อาจจัดงานนะครับ มีขายของ มีขายน้ำ ขายขนม แล้วก็เอาเงินกำไรเนี่ยไปช่วยเหลือพนักงาน หรือจัดงานแข่งบอล ขายตั๋วบอล ขายบัตรบอล แล้วก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปช่วยเหลือเพื่อนพนักงาน ที่อาจจะไม่ใช่เคสกรณีสูญเสียนะ อาจจะเป็นแบบอ่าไม่สบายอุบัติเหตุ หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนอยู่นะครับ โอเค ดังนั้นผมสรุปว่าหนึ่งหัวหน้านะครับ ไปติดต่อ เอช อาร์ เรื่องสวัสดิการต่างๆ ให้น้องลาให้เรียบร้อย แล้วไปดูว่าน้องได้สิทธิ์สวัสดิการอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยบริหารจัดการให้นะครับ อันสุดท้ายถ้าคุณถ้าทำได้นะ เป็นไปได้จะดีมาก เดินทางไปร่วมงานแสดงความเสียใจครับ เพราะว่าหนึ่งนะ คุณที่เป็นหัวหน้านะครับ คุณเป็นตัวแทนบริษัทได้ เวลาคุณไปเขาก็จะเชิญคุณเป็นประธานนะครับ ไปจุดธูปดอกไม้ดอกเทียนก็เป็นการแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็น้องก็จะรู้สึกดีด้วยนะครับ รวมไปถึงคุณไม่ใช่แค่ตัวแทนบริษัทนะ คุณยังเป็นตัวแทน ไม่ใช่ตัวแทนหรอก เป็นพี่อ่ะ เป็นพี่ที่ดูแลเขามา ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเขานะ เออ ถ้าเป็น เอช อาร์ ก็ ก็ไปดูแลพนักงานได้นะครับ ก็ตรงตามตำแหน่ง เออ อะไรอย่างเงี้ย นั้น แต่ถ้าไปไม่ได้นะครับ เช่น ไกล เดินทางไม่สะดวก ก็อาจจะช่วยรวบรวม อ่า รวบรวมเงินนะครับ หรือว่าอื่นๆ เหตุปัจจัยอื่นๆนะ ช่วยดูแลให้น้องเขา ไปจัดการให้เรียบร้อยก่อน คุณเข้าใจไหม เวลาใครเสีย ใครเสียบุคคลในครอบครัว จิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุณมาบังคับให้เขาทำงานอ่ะ มันไม่ได้นะครับ เขาทำงานได้ไม่เต็มที่หรอก แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณช่วยเหลือเขาแสดงความมีน้ำใจเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันนะ หลังจากนั้นเขากลับมาเขาจะทุ่มเทให้กับคุณอย่างเต็มที่เลยนะครับ ฝากเอาไว้เท่านี้นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ โลกเราจะมีแต่ความสุขความสงบ เราต้องมีความเมตตาให้แก่กันนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแสดงความเสียใจกับคุณพลอยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ